รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย <laughs> ของสองประเทศสองประเทศยักษ์ใหญ่จากเอเชียที่โดนอเมริกาเล่นงานโดนทรัมป์เล่นงานอย่างหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาจับมือกันเถอะเพราะไม่อย่างนั้นเราตายแน่ๆนั่นคือจีนกับอินเดียค่ะตอนนี้ทั้งสองประเทศโดนโดนัลด์ทรัมป์เล่นงานหนักมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองประเทศก็เลยต้องเร่งฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้กลับคืนมาค่ะตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนหวังอี้นะคะก็เดินทางเยือนอินเดียมีกำหนดการในการที่จะเข้าพบนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียด้วยนะคะที่ โมดีเนี่ยก็เตรียมที่จะเดินทางไปที่ประเทศจีนในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยเช่นเดียวกันความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณของการผ่อนคลายความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านที่ต่างฝ่ายก็ต่างมีอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ที่สำคัญความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ยก็ไม่ค่อยดีมากนักกันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งคู่เจอโจทย์คนเดียวกันก็คืออเมริกานะคะเมื่อสถานการณ์เผชิญแรงกดดันด้านสงครามภาษีเรื่องเศรษฐกิจจากโดนัลด์ทรัมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าเออเราก็มาจับมือกันไว้เนี่ยน่าจะดีกว่านะคะหวังอี้มีกำหนดการในการเดินทางเยือนอินเดียเป็นเวลาสามวันค่ะเพื่อเข้าประชุมเจรจาข้อพิพาทด้านพรมแดนรวมทั้งได้พบหารือกับสุพรามัญยัมชัยสังกรรัฐมนตรีต่างประเทศของอินเดียด้วยนะคะและก็ยังมีกำหนดการในการได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีโมดีรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงอื่นๆของอินเดียด้วยโดยคาดหมายว่า ประเด็นหารือเนี่ยก็จะครอบคลุมถึงเรื่องของการลดกำลังพลตามแนวชายแดนระหว่างกันแล้วก็ความเป็นไปได้ในการฟื้นฟูการค้าบริเวณชายแดนนะคะที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของอินเดียอาจิตโดวานค่ะได้กล่าวกับหวังอี้นะคะว่าความสัมพันธ์อินเดียจีนมีแนวโน้มที่ดีขึ้นขณะที่พรมแดนก็เงียบสงบและสองประเทศก็สามารถจะทำข้อตกลงทวิภาคีจำนวนมากสภาพแวดล้อมใหม่ที่เกิดขึ้นช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าในหลายด้านที่จีนและอินเดียกำลังดำเนินจับมือร่วมกันนะคะโดยเขาก็ขณะที่นายหวังอี้ก็ขานรับค่ะว่าปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับผลประโยชน์ของคนทั้งสองประเทศก่อนหน้านั้นแหล่งข่าวอินเดียคนหนึ่งก็เปิดเผยว่าจีนให้สัญญาในการแก้ไขข้อกังวลสำคัญของอินเดียโดยนายหวังอี้ให้ความให้ความมั่นใจแก่รัฐมนตรีของอินเดียนะคะว่าทางจีนนั้นจะตอบสนองความต้องการของอินเดียในหลายเรื่องค่ะทั้งเรื่องของปุ๋ยเรื่องของแร่ธาตุหายากหรือว่า rare earth แล้วก็เครื่องเจาะอุโมงค์ด้วยนะคะขณะเดียวกันโดวานก็เปิดเผยว่าโมดีเองก็จะเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า เอส ซี โอ ที่เมืองเทียนจินของจีนในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะซึ่งถือว่าเป็นการเดินทางเยือนจีนครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เลยทีเดียวนะคะโดยนายหวังก็กล่าวว่าการประชุม ที่มีนายโมดีไปเข้าร่วมด้วยเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากๆค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าประวัติศาสตร์และความจริงพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงระหว่างจีนกับอินเดียจะช่วยส่งเสริมผลประโยชน์พื้นฐานและผลประโยชน์ระยะยาวของทั้งสองประเทศนะคะทีนี้พอหลังจากที่เจอกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทั้งสองประเทศได้มีการบรรลุข้อตกลงในหลายประเด็นที่น่าสนใจค่ะเช่นเรื่องของการที่จะกลับมาเปิดเที่ยวบินตรงอีกครั้งหนึ่งนะคะตลอดจนเพิ่มปริมาณการค้าและการลงทุนระหว่างกันค่ะกระทรวงการต่างประเทศของอินเดียก็แถลงนะคะแต่ว่าไม่ได้มีการลงรายละเอียดมากนักนะคะว่าการเจรจาเรื่องของชายแดนครอบคลุมประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการถอนทหารที่ทั้งสองชาติส่งไปตรึงกำลังไว้บริเวณชายแดนเทือกเขาหิมาลัยรวมถึงการกำหนดเขตแดนและกิจการด้านพรมแดนนะก็จะมีการ มีการผ่อนผัน ผ่อนปรนนะคะพื้นที่ที่เคยมีทหารตรึงกำลังเอาไว้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะโดยบอกว่าจีนกับอินเดียก็ตกลงที่จะกลับมาเปิดเที่ยวบินตรงอีกครั้งหนึ่งค่ะส่งเสริมการค้าและการลงทุนรวมถึงอำนวยความสะดวกด้านวีซ่าให้มีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเที่ยวบินตรงระหว่างจีนกับอินเดียเนี่ยถูกระงับไปนับตั้งแต่เกิดโควิดในปี สองพันยี่สิบ ค่ะและก็ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้มีการกำหนดวันเวลาที่แน่นอนในในการกลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่แหละก็คือเป็นความคืบหน้านะคะในเรื่องของการพบปะกันที่น่าสนใจของมหาอำนาจของทั้งสองประเทศทั้งจีนและก็อินเดียด้วยนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เอ่อเหมือนกับน่าจะทำให้ทรัมป์ก็ได้พิจารณาว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่อเมริกาที่เป็นมหาอำนาจแล้วก็กุมอำนาจไว้แต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะถ้าหากว่าโดนกดดันมากๆเนี่ยเขาก็อาจจะไปจับมือกันแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ